สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการอัพ status กันนะครับผมซึ่งอ่าอันนี้ผมแบบว่าอ่าทิ้งมานานแล้วนะครับผมก็คือผมไม่ได้ค่อยได้อธิบายเรื่อง status ของครูตัวนี้เท่าไหร่นะครับผมวันนี้เราจะมาดูกันนะฮะคือตอนอัพ status เนี่ยจำได้ว่าตอนเลเวลแรกๆเนี่ยผมอัพแค่สองอย่างครับก็คือ Agi แล้วก็ Luk นะครับผมซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยเอา Agi นำนะครับตามสไตล์อยู่แล้วนะครับสาย Agi ก็กดไปก่อนเลยครับ Agi สัก หกสิบ นะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับผมแล้วก็มาอัพ Luk สัก ยี่สิบ แล้วก็อัพ Strength สัก ยี่สิบ นะครับผมอ่าหลังจากนั้นนะครับผมก็ยิงยาวนะครับผม Agi ไปเลยครับ แปดสิบ นะครับผมขึ้นไปปุ๊บอ่าหลังจากนั้นก็ตามมาอัพนิดนึงนะครับคือผมของผมมันอัพ Holy Cross มาไงทะลึ่งครับอัพ Holy Cross มาเห็นว่าบูมันเหลือเป็นไงล่ะบูหมดคลังแล้ว Holy Cross เวลยังไม่ถึงไหนเลยนะครับสุดท้ายก็ต้องไปซื้อบูมาปั๊มนะครับเรียกว่าจนกันไปทีเดียวนะครับผมอ่าสำหรับคนที่เล่นปกตินะครับผมอัพอ่า Spell Quicken นะครับผมแล้วไปเก็บเรื่องธรรมดาดีกว่าครับอย่าได้ทะลึ่งมาอัพ Holy Cross ก่อนแบบผมเลยนะครับชีวิตเหนื่อยมากนะครับช่วงนั้นหาตังค์มาซื้อบูนะฮะก็คือปกติเนี่ยก็อ่าตามสไตล์แล้วก็คืออัพ Agi ไปก่อนเลยครับสักแปดสิบนะฮะหลังจากนั้นนะครับก็อ่าเลือกเอาว่าจะอัพอะไรนะครับระหว่าง Luk กับ Strength นะครับผมอ่าแต่ของผมมันพิเศษตรงก็คือมันเป็นออกไฮบริดนิดๆก็คืออัพ Dex ด้วยนะครับผมอ่าถามว่าทำไมผมอัพ Dex ผมอัพ Dex ก็เพื่อเอาไว้ Holy Cross นะครับเผื่อแบบว่าวันไหนตังเหลือมีเงินซื้อบูอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อบูไป Holy Cross ได้นะครับอ่าถึงบอกว่า Dex แค่ยี่สิบนะครับแต่การตีมอนโดหรือไม่โดนมันไม่อยู่ที่ Dex นะครับมันอยู่ที่ค่าฮิตนะครับค่าฮิตผมอยู่ที่สามร้อยสิบเจ็ดใช่ไหมครับผมซึ่งอ่าเท่าที่เขาบอกกันมานะครับว่าอนุบิสมันจะฮิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ราวๆสักสามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบซึ่งผมขาดอีกแค่ประมาณสักสามสิบกว่าหน่วยนะฮะยี่สิบกว่าสามสิบหน่วยแล้วกันนะฮะก็ผมก็สามารถเปลี่ยนเป็นหน้ากากแองแล้วก็ใส่ เอ บี ไปแทงอนุบิสได้นะครับผมซึ่งผมอัพ Holy Cross มาอยู่แล้วนะครับผมก็อย่างที่บอกกันนะครับว่า Dex มันเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งในการเพิ่มฮิตเท่านั้นเองครับอัพมากอัพน้อยก็ต้องไปดูที่ฮิตอยู่ดีนะครับว่าฮิตมันเพียงพอสำหรับการตีมอนหรือเปล่านะครับอ่าคือ status ตอนเก้าสิบเก้าของผมเนี่ยผมคิดเอาไว้นะอ่าเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังอ่าตอนเก้าสิบเก้านะครับ Strength ผมจะได้แปดสิบ Agi เก้าสิบนะครับผม Vit อยู่ที่ยี่สิบหกนะครับเลือดประมาณ แปดพัน กว่านะ แปดพันหกร้อย แปดพันสองร้อย มั้งอ่าแต่นั้นยังไม่ได้ใส่หมาดำนะใส่หมาดำก็ขึ้นอีกประมาณสัก แปดพัน ปลายๆอ่ะ แปดพันเก้าร้อย เลยแถวๆนั้นอ่ะแล้วก็ Int หนึ่งของผมไม่ได้ Holy Cross แท้ไงก็เลยไม่ต้องอัพ Int นะครับ Crusader ผมเป็นครินะครับผมเดี๋ยวเพิ่งเห็นผม Holy Cross บ่อยแล้วคิดว่าผมเป็นสาย Holy นะผมเป็นคริอ่าอัพ Dex ยี่สิบอันนี้บอกไปว่าผมเอาไว้ Holy Cross ด้วยนะฮะแล้วก็อัพ Luk ห้าสิบนะครับผมเหตุผลก็คือจริงๆ Crusader มันไม่ต้องอัพ Luk เยอะก็ได้นะครับดูครับแค่ตอนเนี้ย อ่าใส่ประดับโคโบใส่เคียวบาโฟนี่ก็เล่าออกไปแล้วนะครับ critical เข้าไปแล้วหกสิบประมาณห้าสิบเก้า หกสิบเปอร์นะครับผมถ้ากด Spear Quicken อีกก็กลายเป็นเก้าสิบเปอร์นะครับเหตุผลที่ผมอัพ luck เยอะก็เพราะ อ่าผมคาดว่าผมจะหาตังค์มาซื้อเซตโจรใส่ได้นะครับผม ซึ่งเซตโจรเนี่ยมันจะทำให้ critical rate มันลดลงนะครับผมจะลดผมจำไม่ได้ว่าลดไปกี่หน่วยนะผมก็เลยอัพ luck ขึ้นมาเพื่อให้มัน อ่าคืนค่า critical กลับมานะครับไม่งั้นเดี๋ยวถึงคีแรงไปคีเร็วแต่คีไม่ค่อยออกก็เท่านั้นนะครับผมก็เลยต้องเอาอัพ luck เยอะนิดนึงนะฮะ คือถ้าใครไม่หวังจะใส่เซตแอดเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับก็คือ luck สามสิบนี่ก็เหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับผม อ่าไม่ต้องอัพทะลึ่งขึ้นมาสักห้าสิบหกสิบแบบนี้นะครับผมอ่า ก็ status ของผมเก้าสิบเก้านะครับก็ Strength แปดสิบ Agi เก้าสิบนะครับผม Vit ยี่สิบหกนะครับอ่า Dex ยี่สิบแล้วก็ Luk ห้าสิบครับ อันนี้คือเก้าสิบเก้าของผมนะซึ่งใครเนี่ยอ่าจะลองไปปรับเปลี่ยนของตัวเองดูก็ได้นะครับเพราะผมคิดไว้ก็คือผมจะพยายามหาเซตแอดมาใส่ให้ได้นะครับผม ถามว่าไอ้ status เนี้ยมาสามารถทำ เอ บี ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบไหมนะครับคำตอบคือปกติไม่นะครับผมปกติเนี่ย ด้วย Agi เก้าสิบเนี่ยถ้ามี เอ บี อ่าเดี๋ยวผม กด Spear Quicken ให้ดูปั๊บหนึ่งร้อยแปดสิบสามใช่ไหมกดยาแดง ยาแดงปุ๊บอ่าเห็นไหมครับผมจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับผม เต็มที่ก็คือมี เอ บี ปุ๊บจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากลางๆนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดสองห้าหรือจุดสี่ห้าสักอย่างหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้แล้ว อ่า เอ บี ผมจะอยู่ราวๆนั้นนะครับก็คือมีแค่ เอ บี นะถ้าอยากได้หนึ่งร้อยเก้าสิบมีอยู่สามทางเลือกนะฮะก็คือหนึ่ง กดยาอาอาหาร Agi สิบนะครับผมผมจะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบทันทีนะครับเป็นเวลาหนึ่งครึ่งชั่วโมงนะครับผม ข้อที่สองก็คือใส่เซตแอดนะครับผมจะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเหมือนกันนะครับผม อ่าอ่าซึ่งผมเล็งไว้ก็คือผมจะพยายามหาเซตแอดมาใส่นะครับกลัวเปลืองอาหาร Agi มากกว่านะครับแต่เซตแอดแม่งก็แพงชิบหายเหมือนกันนะฮะ ข้อที่สามก็คือ อ่าอัพ Agi ให้เก้าสิบเก้านะครับและลด status อย่างอื่นลงอาจจะลด Vit หรือลด Strength ลงนะครับผม ซึ่งผมว่าด้วย status ของผมตอนนี้มันโอเคกับแบบนี้แล้วนะครับผมว่าผมพยายามหาเซตแอดจะดีกว่านะครับ คือมันเปลือง การเปลือง point ในการอัพดัน Agi จากเก้าสิบไปเก้าสิบเก้านะครับซึ่งถ้า ไปลด Vit เนี่ยอ่าผมว่าเอา Vit ไว้ดีกว่านะครับกันตายนะครับผม อ่าหรือมันก็เป็นทางเลือกนะสาม สามทางเลือกที่ผมคิดออกตอนนี้นะครับก็คือ อ่ากินยาไออาหาร Agi สิบอ่าใส่เซตแอดหรือว่าจะอัพ Agi เก้าสิบเก้านะครับก็แล้วแต่นะครับว่าสะดวกทางไหนนะครับผมผมขอเป็นเซตแอดแล้วกันนะฮะ ก็ถ้ามีปัญญานะกำลังเก็บตังค์อยู่นะครับตอนนี้ไม่ได้มีอะไรสักชิ้นในตัวเลยครับ อ่า ก็น่าจะพอเข้าเข้าใจคร่าวๆแล้วนะว่าอ่าทำไมผมถึง อ่าอัพมาประมาณนี้นะครับผมทำไมผมอัพ Dex ทำไมผมอัพ Luk เยอะนะครับผมก็คืออ่าเหตุผลในการเล่นของผมมันเป็นแบบนี้นะครับซึ่งอ่ามันอาจจะไม่ได้เป็นสูตร pattern ที่มันต้องแบบนี้แบบนี้เป๊ะๆๆๆอะไรอย่างนั้นนะครับผมก็มัน adapt ได้ตามแต่ละคนนะครับส่วนใหญ่แล้วการอัพ status มันอยู่ที่ของนะครับซึ่ง ต้องดูแล้วว่าเราของหามาสุดๆได้แค่ไหนครับผม คือถ้าบอกว่าอ่ะไม่ค่อยมีเวลาเล่นไม่ค่อยมีเวลาหาตังค์เอาแบบธรรมดาแล้วกันนะครับก็อาจจะเอามันหน่อยก็คืออัพเป็น Agi เก้าสิบเก้า นะครับหรือว่าบอกว่าอ่ะขอเป็น pure คริ pure คริก็ไม่ต้องอัพ Dex เลย Dex หนึ่งนะครับแล้วก็เอา status point ที่เหลือเนี่ยไปอัพเป็นเพิ่ม Agi อะไรอย่างนี้นะครับจะได้ลดอ่า อะไรอะ cost ในการอ่าต้องไปหาของใส่เพิ่ม เอ พี ดี เพิ่ม Agi อะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้นนะครับผมมันไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่นะครับแล้วแต่ว่าเรา fix ของมันเป็นแบบไหนนะครับเราจินตนาการของเราว่ามันไปได้ถึงไหนนะครับผมเออหลักๆก็คือเรื่องงบประมาณนั่นเองนะครับว่า จะลง status นะครับคือปกติวางแผนเนี่ยต้องเอาของก่อนนะ ที่จริงมันต้องมีอีกขั้นหนึ่งอ่ะก่อนจะของนะเดี๋ยวเอาไว้ผมวันหลังเดี๋ยวค่อยมาพูดให้ฟังแล้วกันนะฮะหลักๆก็คือของเรื่องงบประมาณนั่นเองนะครับผมถ้าของได้ status แบบไหนมันก็ได้นะครับผมแต่ถ้าของเรามีจำกัดเราก็ต้องเลือกให้มันเหมาะกับตัวเราที่สุดนั่นเองนะครับเราจะได้ไม่เหนื่อยในการหาตังค์เก็บเวลอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่าก็วันนี้ก็คงประมาณเท่านี้แล้วกันถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้าผม อ่าพยายามจะตอบให้แล้วกันจะพยายามแบบว่าไปลองหาข้อมูลมาเพิ่มแล้วกันนะครับถ้าสงสัยอะไรแบบไหนนะครับผม ยังไงก็ตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้เข้าฟีดของ YouTube นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมโหลดแอป Ro Market นะครับผมมันเป็นแอปสำหรับอัปเดตราคาสินค้านะครับเราก็สามารถเป็นได้ทั้งผู้อัปเดตราคาและผู้ดูราคาของสิ่งอื่นนะครับก็คือช่วยๆกันใส่ราคานิดนึงนะฮะ อ่าเราจะได้มีแอปแบบว่าดูราคาในมือถือกันไม่ได้ไม่ต้องเข้าเกมนะเพราะผมเข้าเกมไม่ค่อยบ่อยนะครับก็อาศัย ดูราคาจากแอปเอาอะไรอย่างนี้นะครับเวลาฝากซื้อของฝากชาวบ้านซื้อของอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่าอย่าลืมโหลดได้นะครับมีแต่ Android นะครับ iOS เสียใจด้วยนะครับตอนนี้นะครับผม ยังไงก็แล้วแต่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่มารับชมกันนะครับสวัสดีครับ